Hello สวัสดีทุกชีวิตครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมมาอยู่กับรุ่นพี่นะครับ รุ่นพี่รุ่น สี่สิบสาม
ครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผมเมธีคำผงครับ รุ่น สี่สิบสาม
พี่เรียนสาขาอะไรครับ
ผมเรียนสาขาพืชไร่
เพื่อนมีกี่คนครับตอนนั้น
รุ่นผมน่าจะไม่ถึง สองร้อย น่าจะ หนึ่งร้อยแปดสิบ โดยประมาณ เรารู้ตัวเกียรติศักดิ์แม่โจ้เนี่ยเขาเก่งนะครับ ในเรื่องการทำงานในเรื่องอะไรต่อมีอะไรนะครับ
เออ
เรื่องความรักความสมานสามัคคี
ครับ
เขาเป็นคนที่มีชื่อมากนะครับในแวดวง
แล้วแล้ว พี่รู้เรื่องการรับน้องไหมตอนนั้น
พอรู้มาบ้างแต่ก็ไม่ได้ลึกนะครับ เราจะรู้ลึกคือตอนที่มันผ่านมาแล้ว ตื่นแต่เช้าออกมาวิ่งแล้วมากินข้าวกินปลาแล้วก็ทำงานพัฒนากันอยู่ทั้งวัน ตอนจบแม่โจ้วิชาที่ผมแย่ที่สุดตอนเรียนนะครับ ก็คือวิชาสถิติ
อ่า stat นี่นะ
สถิติอ่า stat เนี่ยแหละผมก็ก็ไปเรียนเอ่อเรียนไม่ดีคะแนนไม่ดีนะครับ แต่ผมจบมาแล้วผมมาทำงานก็ทำงานเกี่ยวกับ stat นี่แหละร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ผมมาเป็นนักวิชาการเกษตร
เอาเลย
ของกรมวิชาการเกษตร
โอ้
ซึ่งใช้วิชานี้รุ่นทั้งรุ่นนะครับ ทั้ง stat และ genetic ทำงานเกี่ยวกับการปรับปรุงพันธุ์มันสำปะหลังนะครับ
ครับ
เราก็ได้ทำพันธุ์มันสำปะหลังออกมาหลายพันธุ์
ครับ
นะครับระยองหกสิบระยองเก้าสิบนะครับระยองห้าระยองเจ็ดอะไรต่างๆพวกนี้
ครับ
ก็ผมก็อยู่ในทีมงานที่แข็งแกร่งคนหนึ่งนะครับผลักดันพันธุ์พวกนี้ออกมา
ครับลูกแม่โจ้ครับ ผ่านอะไรมามากมายฮะปัจจุบันนี้ก็เกษียณไปเรียบร้อย
ก็เกษียณมาเกือบสิบปีแล้ว
<laughs> เกือบสิบปีแล้วนี่ฮะ วันนี้ก็มางานเลี้ยงด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่มาพูดคุยกับเราครับ ขอบคุณมากครับผม
ครับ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 
สวัสดีครับ